นี่แน่นอนอันในตัวนี้
เป็ด อันนี้ขยะอันนี้ไปแม่เก็บเด้อ
พี่กาอันในตัวนี้ดิ
เอาวิ่งไปนะ ไป
ว้า
เดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยวพี่ว่าพี่ก็เก็บของ
พี่แทน
เหมือนกันดู แดง
ฟ้าใสมาทางนี้
ฟ้าใสไปหาปู่
มาทางนี้ แล้ว
นอนเย็น
ต่ออะไรนะ
ต่อ
มาดูสิเนี่ยนี่พี่อะไร พี่อะไรนะ
พี่
ออร์แกนน้องออร์แกน
พี่ออร์แกน
พี่ออกัสส่วน
อ๋อออร์แกนออกัส พี่แทน พี่แทนจะเล่นกีตาร์เอาขอจับหัวหน่อยขอจับหัวพี่หน่อย
โอ้ยน่ะ คักบ่มันหัวดีบ่ล่ะ
แทนใสมาเที่ยวไหนใสมาเที่ยวไหน ฮะใสมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
เอาเขาต้องกด
ใสมาเที่ยวที่ไหนบอกดิ
ฟ้าใสมาเที่ยวบ้านย่า
โอ้มาแล้วโอ้เหมือนฟีไฟอ่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวละครตัวละครไอ้แทนได้ตัวใดแน่อยากเบิ่ง
อุ้ย ตัวละครไอแค่ในตัวใด
ขอจับหัวหน่อยไหม
ขอเบิ่งแหน่
ขอจับหัวหน่อยไปไปวิ่งไปนั่นเขานั่งอยู่นู่น
อ้าวน้อง
บอกพี่ขอใส่